บริเวณรอบสระนะครับ มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมคนก็นั่งกันรอบๆสระกันเต็มนะตรงไหนมีที่ว่างเขาก็นั่งกันนะครับ ตลาด
ชำระเงินด้วยโมบายแบง
สะพานพุทธนะครับ
ขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านตรวจสอบสลิปโอนเงินทุกครั้งที่ใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายขอบคุณค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเนื่องด้วยงานเกษตรแฟร์มีผู้มาเดินงาน
อยู่ที่งานเกษตรแฟร์นะครับ บางเขนนะครับถนนพหลโยธินนะครับผมเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้โหเคยมาครั้งสุดท้ายมาปี 40 นะครับ เพิ่แป๊บเดียวผ่านมา 27 ปีแล้วเร็วมาก มีสตรอเบอรี่เสียบไม้ด้วยนะครับองุ่นไซมัสครับนะครับมีเสียบไม้ด้วย ดูก็ น่ารักน่ากินดี น้องทำไมน้ำแนวโบราณมันหากินยากไม่ค่อยมีขายแล้วครับ ตอนพี่เด็กๆยังมีขายเยอะแยะไปหลังๆหากินยากมากเลยเนี่ย ปกติขายที่ไหนครับปกติ ที่ไหนนะครับ
ตลาดเซฟวันโก
อ๋อเหรอครับขายดีไหมดีอยู่นะครับอร่อยนะครับเนี่ย ปังเวอร์นี่ก็มีหลายสาขานะครับเนี่ย วันนี้เรามาวันที่ 5 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ 2567นะครับเนี่ย มีหลายไส้นะครับ มีหลายไส้นะครับผม ร้านนี้เกี๊ยวซ่าไส้แน่นนะครับ มีทั้งทอดมีทั้งนึ่งนะครับ ชิ้นละ10 บาทเห็นแล้วน่ากินนะครับเนี่ย
ซาตลาดภูไหมครับตัวใหญ่ๆไส้แน่นๆนะจ๊ะ
ไส้แน่นนะครับ เห็นแล้วน่ากินครับผม
ซาตลาดภูจ้า
อ๋อเขามาจากตลาดภูนะครับอันนี้พริกย่างไส้แตกนะครับเนี่ยน่ากินนะครับเนี่ย แต่พริกนี่จะออกเผ็ดๆหน่อย พริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกครับ แมลงทอดนะครับนะฮะตั๊กแตนก็มีนะครับ ตั๊กแตน50 50นะครับเนี่ย อ๋อ ลองแมงไหมนะครับมี30 50 บาทนะครับ ออกมันๆนะครับเนี่ยอร่อยดี นี่เป็นพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ อุไม ฮาชิมากิพิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้นะครับ เดี๋ยวนี้พิซซ่าญี่ปุ่นมีสไตล์เสียบไม้ด้วย มีพิซซ่าที่เขามีหลายหน้านะครับ พิซซ่าต้มยำ ต้นตำรับพิซซ่าหน้าแฮม
เมื่อกี้จ่ายตังค์ไปแล้ว
มีความคิดสร้างสรรค์นะครับพิซซ่าเสียบไม้ด้วย หายากนะครับ มันเจ้าสัวครับผม นี่ทอดน่ากินเลยนะครับเนี่ยกำลังฟูเลย มีทั้งห่อจ้อปูห่อจ้อกุ้งเลยนะครับ อาหารหลากหลายในงานเกษตรแฟร์นะครับผม60 บาทนะครับผม หมูย่างนมสด10 บาทนะครับ ห่อจ้อปูกุ้ง60นะครับ อันนี้นะครับขนมปังชีสยืดนะครับ ที่หมึกยักษ์นะครับ4 ลูก 100นะครับร้านนี้ นี่สไตล์อาหารญี่ปุ่นนะครับ สไตล์เกาหลีนะครับตอนนี้อาหารเกาหลีเนี่ย มาถึงเมืองไทยเยอะแล้วนะครับ ขนาดงานแฟร์ยังมีอาหารเกาหลีเลยนะโหน่ากินชิ้นใหญ่นะครับเนี่ยคิมบับไก่ทอดชีสนะฮะ
พี่ขาวาซาบิไหม ขอบคุณนะคะพี่รับพอดีนะ
ปกติขายที่ไหนครับปกติ
ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตใส่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวนี้อาหารเกาหลีนี่บุกประเทศไทยหมดแล้วนะงานแฟร์ บางทีมาเอ๊ะอยู่เกาหลีหรืออยู่เมืองไทยบางครั้งอะชักเริ่มงงๆแล้ว ครับกระทะ ทะเลถังระเบิดนะครับผม อ๋อ100 เดียวนะครับทะเลถังนะครับ นี่ครับหนังไก่กรอบ ฮีโร่นะครับเขารับประกันว่าไร้มันนะครับ
เลยบ้านหนูเก็บไว้กินพรุ่งนี้
มีสูตรสมุนไพรนะสูตรดั้งเดิม หนังกรอบบาร์บีคิวก็มีนะครับ ปากใต้นี่หากินยากนะครับขนมลาปากใต้นะครับไม่ค่อยมีขายนะครับ เพราะว่ากรรมวิธีมันทำยาก ถุงละ40 3 ถุง 100นะครับ ขนมลาปากใต้นี่หากินยากนะครับเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนมาขายเลยอะ หรือมันทำยาก
มันไม่ค่อยมีคนทำมากกว่า
ทำยากใช่ไหม
ครับผม
หากินยากมากไม่ค่อยมีกินเนี่ยนะ ถ้าไปภาคใต้มีแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟแรงด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ประมาณปานกลางนะครับ
มาอ๋อปานกลางปานกลาง
แรงมากก็ทำไม่ทัน
อ๋อ
ก็จะดูเหมือนง่ายอ่ะแต่ว่า
ดูมันง่าย
หยุด
ดูแล้วไม่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ได้ ครับ
ถ้าหมุนไม่เป็นก็ไม่สวยอีก
ครับไอ้หมุนไม่ได้ตอนจะม้วนขึ้นนะครับ
มันยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครัวคุณต๋อยในห้างก็น่าจะ 3-4 พันได้อยู่
ครับผม
พอมาครัวคุณต๋อยก็กลายเป็น 7,000 เนี่ย
แล้วอย่างในเซ็นทรัล
บวกเขาระบวกค่าโปรโมท
ถ้าพวกเซ็นทรัลใหญ่ๆก็5,000ขึ้น
ใช่ใช่ อย่างงานเกษตรแฟร์นี่เฉลี่ยก็ประมาณ 3,000 ก็ถือไม่แพง
ครับผม
เพราะ
แต่ก็เป็นบางโซนถ้าเป็นโซนจีก็จะแพงกว่านี้
เพราะว่า9 วันเนี่ย26,500ก็ตกก็วันไม่ถึง 3,000 ก็ถือไม่แพงรวมค่าฟงค่าไฟด้วย
ขาดนิดหน่อย
ขาดนิดหน่อยขาดนิดหน่อยครบ 3,000
ก็ได้จะ
เห็นพ่อค้าที่ขาย ขนมลาปากใต้นะครับแต่ถ้าเป็นโซนเส้นตรงนะครับ9 วันก็ 30,000 กว่านะฮะบางโซนก็ มีการประมูลนะฮะแต่โซนเนี้ยมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เลย 26,500 นะฮะแต่9 วันนะครับก็ตกวันเกือบ 3,000 น่ะ ขาดนิดหน่อยรวมค่าไฟแล้วครับผม ร้านนี้ชื่อแปลกนะครับขนมปังแลบลิ้นนะฮะแต่เข้าไปดูใกล้ๆว่าลิ้นยาวแค่ไหนขนมปังแลบลิ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เหมือนไส้ทะลักนะครับเนี่ยนะฮะ ครูต่อยเบเกอรี่ ไส้อะไรครับเนี่ยอันนี้ ไอ้น้ำ อ๋อไส้กรอกไก่มายองเนสนะครับชื่อแปลกดีครับขนมปังแลบลิ้น ไส้กรอกมายองเนสนะครับผมเฉาก๊วยนมสดนะครับ เขาบอก40 บาทครับผม เขาบอกไม่อร่อยยินดีคืนเงินเขาว่างั้นนะครับ ตลาด
ชำระเงินด้วย mobile banking
สะพานพุทธนะครับ
ขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านตรวจสอบสลิปโอนเงินทุกครั้งที่มีการซื้อขายเพื่อความสบายใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายขอบคุณค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เนื่องด้วยงานเกษตรแฟร์มีผู้มาเดินงาน
สตรอเบอรี่ร้านนี้นะครับมาทั้งสวนเลยครับมาเป็นสวนแล้วบ้างเนี่ย ขายสตรอเบอรี่เป็นหลักเลยนะครับ มาลอยนะครับลูกก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ยกสวนมาแน่เลย แต่ถ้าลูกใหญ่ก็กล่องละ120ครับผม อ๋อกล่องถัดไป140 บาทลูกจะใหญ่นะครับ40 บาทนะครับลูกใหญ่นะครับ ใหญ่เป้งเลยครับผม อันนี้น่ากิน ของร้านนี้ถังหู้ลู่นะครับ พวกเคลือบแก้วนะฮะไม่ติดฟันนะครับแต่เขาบอกระวังจะติดใจนะครับร้านนี้นะครับ เป็นผลไม้เมืองหนาวเนี่ย อันนี้เคลือบแก้วไปเป็นน้ำเชื่อมนะเป็นอะไรครับระวังจะติดใจเนี่ย ไอ้นี่เป็นอ๋อน้ำตาลเนี่ยเห็นบอกระวังจะติดใจ เห็นแล้วน่ากินเนี่ย
กินไหมลุง
เดี๋ยว
ถ่ายกับตรงนี้ไหม
จอยอยักษ์เยิ้มนะครับร้านนี้นะครับไส้ทะลักครับผม โอ้ไส้น่ากินลูกใหญ่นะ
ไข่เค็มมีนะคะ
ร้อยลูกเบ้อเร่อเลยนะ
ก่อนได้นะคะ ยกแพ็คยกกล่องก็มีนะคะ
ตอนนี้อยู่โซนในนะครับอยู่ ตลาดสะพานพุทธนะครับ
ก็เลยมีคนเบรกให้
ทะเลดองนะครับยำไฮโซไทยแลนด์นะครับแซ่บ แบบไทยสไตล์เกาหลีนะครับ60 บาท2กล่องร้อยนะครับ
อะไรดีครับผม
ยำสไตล์เกาหลีนะครับแบบไทยๆนะครับ
เอากุ้งหนึ่งกล่องแล้วก็แซลมอนหนึ่งกล่องค่ะ
ทองม้วนสดนะครับ อันนี้ขนมไทยๆนะครับหากินยากนะเนี่ยไม่ค่อยมีขาย
เรามาต่อกันนะคะอาหารร้าน
ร้านนี้เกษตรแฟร์นะครับงานยิ่งใหญ่นะครับมีหลายโซนนะครับผมนะฮะมีหลายโซน เดินกันเมื่อยเลย น่าจะใหญ่กว่ากาชาดนะ ร้านอาหารจะมีมากกว่า อันนี้ก็ติดริมสระนะครับเนี่ย ด้านหลังร้านก็เป็นริมสระนะฮะ สระขุดนะครับสระขุดนะครับ อันนี้มีการแสดงอยู่นะครับเนี่ย ร้านนะครับแซ่บทะเลดองนะครับ สไตล์เกาหลีนะครับเนี่ยซีอิ๊วเกาหลีนะครับน้ำปลากวนด้วยครับผม อันนี้สองกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละ60ค่ะ
อ๋อสอง ไม่ใช่ ราชวัตรนะครับ ฮาลาลครับผมเป็นฮาลาลนะครับเพราะคนขายอิสลามครับ กุ้ยช่ายฮาลาลนะครับ สีสันน่ากินนะครับชิคขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละ60 บาท2กล่อง100จ้ะ
อ๋อ60 บาท2กล่องร้อยครับครับ2กล่องร้อยครับผม
ไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ด้านหน้าสุดยอดมาก ฮัลโหล1669ครับผม รับด่วนนะข้างล่างซัดเลย จังว่าใจเต้น บอกว่าใช่และคุณ ใจใหญ่มากเลย ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง โอ้โหโอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โหลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โหละนะ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  ยังไง
แม่ปูขนมเปี๊ยะ แม่ปูนะครับ อันนี้อยู่ในซอยนะครับ อยู่ในซอยนะครับผมไส้แน่นๆเลยนะครับเนี่ย เท่าไหร่นะ
199จ้า
ต่อหนึ่งชิ้น แต่ไส้เขาแน่นมากนะครับเนี่ยมีหลายไส้มีไส้ไข่เค็มด้วย
อันนี้จะหมดแล้วจ้า
มีไส้ไข่เค็มด้วยนี่ถั่วแดงฟัก ถั่วทองนี่ไข่
นะคะอีกส่วนหนึ่งยังไม่มา
อ๋อ อ๋อนี่ถั่วแดงไข่ล้วน พุงพุ้ยเอาวุ้นขาดอารมณ์ดีนะครับ อันนี้ 12 ชิ้น100นะครับ 12 ชิ้น100
นี่สวยนะ
ร้านนี้ขนมน่ากินนะครับเนี่ยสีสันเห็นแล้วหิวข้าวหิวขนมเลยอะ ใหญ่ทะเลกระทะร้อนนะครับ อันนี้หอยทอดทะเลใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อกล่อง100ครับรสอะไรครับ เป็นรส อ๋อรสชีสรสบาร์บีคิวปาปริก้า เยลลี่หน้าผลไม้นะครับร้านนี้เด็กๆชอบนะฮะเพราะแนวเขาสร้างสรรค์ดีนะครับ ใช้สลิงนะครับฉีดยามาใส่เยลลี่เป็นน้ำผลไม้10 แถม 1นะครับเป็นสลิงนะครับผมเยลลี่น้ำผลไม้นะครับผม ถือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไอเดียดีมากครับ นะครับลูกก็10 บาทนะก่อนกินต้องจิ้มให้แตกก่อนนะครับเด็กๆไม่รู้ใส่ปากเลยไม่ได้
อันนี้เหมือนกันนะพี่
ข้างในไปเป็นน้ำผลไม้หรือไปเป็นเยลลี่ครับ
เป็นน้ำผลไม้ค่ะพี่
อ๋อน้ำผลไม้นะครับผม ลูกก็10 บาทครับผม ดูก็น่ากินดี ปากหม้อตัวกลมนะครับ อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย อันนี้ขายจานเท่าไหร่ครับ
เป็นนวัตกรรมงานวิจัยค่ะ ที่บอกเลยว่าในปีนี้นะคะน่าจะเป็น
อันนี้รายการราคาอาหารนะครับก็ราคาไม่ถูกก็ถือว่าแพงนะครับ ต้องรถตู้ประดัดแปลงนะครับเคลื่อนที่ได้ครับผม เกาหลีสไตล์ไก่นะครับ อันนี้สไตล์ทอดๆนะครับผม แต่สไตล์เกาหลีจะไม่ค่อยเผ็ดนะครับรสกลางๆ อาหารไทยจะเผ็ดกว่านะครับ นี่เหมือนงานวัดเลยนะครับเหมือนงานวัด เหมือนงานวัดเลยนะครับ